สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะไปสวิตเซอร์แลนด์
ทริปนี้เรากำลังเดินทางไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เป็นการท่องเที่ยวยุโรปครั้งแรกของพวกเราด้วย เราเที่ยวทั้งหมด 10 วัน 9 คืน เดินทางวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 ค่ะ สายการบินที่เราใช้บริการวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสายการบิน Emirate Airline ราคาตกอยู่คนละ 29,030 บาทค่ะ
วันนี้เราจะขึ้นเครื่อง 9 โมงครึ่งนะคะ ขึ้นสายการบิน Emirate Airline จะไปต่อเครื่องที่ดูไบ ก็นั่งจากไทยไปดูไบ 6 ชั่วโมง แล้วก็ต่อเครื่อง 2 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็นั่งเครื่องต่อไปที่ซูริกอีก 6 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ตามไปเลยค่ะ
ภารกิจตามหาเมทัลฮอน
การเดินทางรอบนี้นะคะ เราก็มีภารกิจเล็กๆน้อยๆเอาไว้เป็นคอนเทนต์ในการเดินทางนะคะ ก็คือการนำช็อกโกแลตท็อปโปโลนที่มีสัญลักษณ์เป็นภูเขาแมทเทอร์ฮอร์นอยู่บนกล่องช็อกโกแลตนะคะ ไปเจอภูเขาแมทเทอร์ฮอร์นตัวจริงค่ะ อาหารเที่ยงบนเครื่องนะคะ จะเป็นไก่กับข้าว chicken with rice แล้วก็ fish with potato นะคะวันนี้ นอกจากข้าวนะคะ ก็จะมีสลัดแล้วก็ขนมหวานหน้าตาคล้ายๆสาคูนะคะ แล้วก็จะมีขนมปังซึ่งกินไปแล้ว แล้วก็จะมีช็อกโกแลตแล้วก็คิทแคทสภาพหลังจากเดินทางบนเครื่องบินยาวนานประมาณ 6 ชั่วโมง 30 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินดูไบแล้วค่ะ เลยแวะมาหากาแฟดื่มที่ McDonald's Coffee นะคะ ได้เวลาขึ้นเครื่องต่อไปยังซูริกแล้ว
เราจะนอนที่ซูริก2คืนนะคะ โรงแรมชื่อว่า Marriott Zurich Hotel นะคะ ตามมาดูโรงแรมกันดีกว่า ก็เริ่มต้นนะคะ เข้ามาก็จะเจอห้องน้ำซ้ายมือ ด้านขวามือจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นตู้เย็น ก็จะมีโต๊ะทำงาน ทีวี เตียงนะคะ แล้วก็จะมีโซฟาด้วย ก็จะประมาณนี้ วันนี้ก็จะพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย
นี่คือวิวจากห้องของเรานะคะที่ Zurich Marriott Hotel นะคะที่ชั้น 29 ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 2 ของทริปสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้เราจะเที่ยวเมือง Bern เมืองหลวงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ จากซูริกไปยังเมือง Bern เราเดินทางด้วยรถไฟ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง 15 นาทีค่ะ มาถึง Bern นะคะ เราก็เดินตรงมายังหอนาฬิกาดาราศาสตร์นะคะ ซึ่งหอนาฬิกาดาราศาสตร์นี้นะคะ สร้างตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 13 ก็ประมาณปีคริสตศักราช 1191 นะคะ ไฮไลท์ของนาฬิกานี้ก็คือช่วง Golden Hour Beater หรือทุกๆ 5 นาทีก่อนครบชั่วโมงนะคะ มันก็จะมีเสียงไก่ขัน มีตุ๊กตาเต้นระบำเป็นวงกลม แล้วก็ตามด้วยเสียงเคาะระฆังนะคะ ซึ่งตอนที่เราไปก็โชคดีก็อยู่ในช่วง Golden Hour Beater พอดีนะคะ ก็เลยถ่ายวิดีโอมาเป็นที่ระลึกด้วย
อยู่ที่สะพาน Nydeggbrücke ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะอยู่ห่างจากหอนาฬิกาเมือง Bern นะคะ ประมาณ 850 เมตร แต่ว่าจากนี้จนถึงหอนาฬิกาสามารถนั่งรถรางได้ฟรีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อ Swiss Pass แล้ว ก็ เดี๋ยวจบจากตรงนี้ก็จะไปต่อที่Rosengarten นะคะ เพื่อที่จะไปดูวิวมุมสูงของเมือง Bern
ท่าน
ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางที่กำลังจะขึ้นไป Rosengarten นะคะ นี่คือทางที่เราเดินขึ้นมา ขึ้นมาถึงข้างบน Rosengarten นะคะ ก็จะเห็นวิวมุมสูงของเมือง Bern แล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็นลานสนามหญ้านะคะ คนที่นี่ก็จะมานั่งชิลๆปิกนิกกัน แล้วก็ใครที่จะ อยากจะหาอะไรกินมันก็มี ร้านอาหารอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ
ช่วงบ่ายเราออกจากเมือง Bern เพื่อไปเที่ยวต่อที่เมือง Thun ค่ะ จาก Bern ไป Thun เราเดินทางด้วยรถไฟใช้เวลาประมาณ 30 นาที ซึ่งเรามาเมือง Thun นะคะ ก็เพื่อที่จะมาล่องเรือชมวิวกัน ซึ่ง Swiss Pass Second Class นะคะ สามารถใช้ขึ้นเรือได้ฟรีค่ะ แต่จะสามารถนั่งได้แค่ชั้นล่างเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าของเรือได้ เราจะล่องเรือจาก Thun นะคะ ไปยังสเปียสใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง หรือถ้าใครมีเวลาเนี่ยก็สามารถนั่งต่อไปยังอินเทอร์ลาเคนได้ ก็จะใช้เวลาเยอะหน่อยประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ระหว่างนั่งเรือนะคะ ก็จะมีการจอดตามท่าเรือต่างๆ เป็นระยะระยะ ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถลงเรือเพื่อแวะชมปราสาทก่อนได้ แล้วก็ขึ้นเรือต่อในเที่ยวถัดๆไปนะคะ สำหรับใครที่จะมาล่องเรือแนะนำให้เช็ครอบเรือก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงที่เราไปคือช่วงปลายเดือนพฤษภาคม รอบเรือมีตั้งแต่ช่วง 8:40 จนถึง 6:40 นะคะ แต่ละรอบก็จะห่างกันประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ